สวัสดีครับ ผมยีเดียว เราจะไปขี่ม้ากันนะครับ เอ้าแล้วปุ๊ดปิ๊ดหายไปไหนครับ
บอกบิดไม่ได้อุ้มมา
ปุ๊ดปิ๊ดอุ้มมาละ
ไม่มาได้อุ้ม
อ๋อ ไปไหนมาเนี่ย จะไปไหน อ่า
มาได้อุ้มปกดี
ไม่เป็น เราจะไปไหนดี เอ้าทำไมค้าน่ะ เป็นไรอ่ะ ถ้าเป็นไงอ่ะ อ้าวตะลันอ้าวหมดแล้ว
แม่ พูดกับเราละคะวะ
สวัสดีครับผม ผมจะไปขี่มา
อืมแบบแล้ว
ผู้หญิงตายแล้วครับผม อุ้มหมาไปแทนดีกว่า อุ้มผู้หญิงไป แล้วจ้า เดี๋ยวจะไปแต่บ้านนะ แต่บ้านไทยจะไป เอ้ยสิคะ ขี่ม้า ไปตอนนี้ และ ไป ตอนนี้ ไปตอนนี้ไปขี่ม้า ขี่ม้า
แม่อะไร
อุ้มไปหาตำรวจมา ตำรวจเล่นปิ่นตุ่มตุ่มตุ่ม เอาตำรวจอยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นู่นเตือ ช่วยด้วยตายเลย